เวลาเป่า มีช่วงเป่าใช่ไหม
ทางรถก็มีคนไหนว่า
แล้วส่วนใหญ่เขาไปไหนกรุงเทพ
ไม่ช่วงเช้าที่จะเป็นลักษณะของ จังหวัดใกล้เคียงมากกว่า
ทุกคนเลยใช่ไหม เราก็มีการตรวจสอบ GPS นี่ยังไง จะตัวสีแดง
ใช่ครับ
แล้วส่วนใหญ่เจอไหมที่เป็นตัวสีแดง ไม่ค่อยมีเหรอ ดูก่อน
ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นรถอะไร อ๋ออันนี้เหรอ
จังหวะช่วงแซง
อ๋อช่วงแซง
ใช่ช่วงแซง
อ๋อ
เพราะว่า ถ้าเอาระยะเวลาไม่เกิน2 วินาทีเราก็ให้คนได้ ใช่ครับ
เราไม่เบรกเขาตอนที่กดคันเร่งเลยเหรอ
ไม่ในตัวรถที่วิ่งอยู่จะมีสัญญาณเตือน ว่าเอาแล้วนะครับแล้วก็คุณสามารถใช้ระยะเวลาได้ไม่กี่วินาที
แล้วถ้าเขามีความผิดหมายถึงว่าต้องจับเกินเป็นเวลาเท่าไหร่ เราไม่เป็นความผิด ไม่ใช่เกินไปอย่างนี้ ให้กำลังใจและเยี่ยมพวกเราว่าวันนี้เดินทาง ก็ขอให้ เดินทางอย่างปลอดภัยเราย้ำทางขนส่งแล้วว่าทั้ง ที่สาธารณสุขที่ตรังเหรอเอาแล้วไปไหนอ่ะ บ้านอยู่ประจวบอ๋อเอาทุเรียนกลับมาฝากด้วยนะ สวัสดีครับ โอเคเอามาอีกแจกครบทุกคน เอาพี่เอาครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า เอาลูกครับ แจกผู้โดยสารแจกผู้โดยสารเดี๋ยวเรากินข้าวแกงก่อน เช็คตัวเองก่อนจะเดินทางกลับบ้านนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับเมื่อกี้ย้ำแล้วว่าคนขับ ต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วยแล้วก็เรามีเครื่องจับนะครับ คนขับจะขับเร็วตรงวิศวะ ท่านโทรแจ้งนิดนึงเบอร์ 1584นะครับขอให้เดินทางปลอดภัย ไปทุ่งยาวที่แจกแล้วโอเคเดินทางไปไหนครับ ฮะ กรุงเทพโอเค ไปคนเดียวโอเค ก็มาเดือออก รังเอามาเดือออกรังโอ้ Nice to meet you. Nice to meet you. Where did you go? กลับไปที่บ้านอ๋อโอเคครับโอเคโอเคเดินทางปลอดภัย Happy New Year ไทย Happy New Year ไทย รถตกทาง ไม่ได้บ้านถนนปกติวะ
เอา หลับ
เอาหลับเราแจ็คแจ็คแจ็คโอเค ไป สวัสดีครับเอาแจ็คแจ็คแจ็ค
ตรวจ บริการประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังครับ เปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ 11 แล้วครับ
ตัว มีกำลังปืนติดกับคลองแล้วก็ เจ้าหน้าที่โพลิสของตำบลบ้านโพสายตรวจมาตรวจ แล้วก็ ในส่วนของบริการเรามีรถน้ำดับเพลิง มาสแตนบายมีรถเมล์มีรถกู้ชีพกู้ภัย พร้อมที่จะ ให้ความช่วยเหลืออุบัติเหตุ
ในเรื่องของกำลังคนความพร้อม ของเครื่องมือของคนที่ท่านได้รายงานว่าต้องอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนี่เป็นสิ่งจำเป็นนะครับแล้วก็ การแจ้งเครื่องอะไรก็แล้วแต่ในการช่วยคนออกมาจาก การพาหนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าช่วยได้เร็ว เราก็จะเซฟชีวิตได้พี่น้องประชาชนได้เยอะขึ้น โรงพยาบาลหรือตรงไหนอันนี้เส้นทางเราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของเราต้องช่วยเรื่องการทำงานแต่ว่าผมเชื่อว่าทางเรามีประสบการณ์อยู่แล้ว
เทศกาลสงกรานต์ในปี 2565 เนี่ยก็ถือเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับ ก็เป็นช่วงที่รัฐบาลได้ประกาศวันหยุดยาวให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็จังหวัดตรังก็จะเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับมาบ้านเยี่ยมครอบครัวรวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรามีการประชุมศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนะครับได้กำหนดมาตรการในปีนี้ในการรณรงค์อย่างเข้มข้นทั้งในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายทั้งในเรื่องของการกวดขันวินัยจราจรทั้งในเรื่องของการมีการตั้งด่านนะครับด่านหลักแล้วก็ด่านชุมชนซึ่ง จังหวัดตรังเราเองเนี่ยมีด่านหลักถึง20ด่านใน10อำเภอเรามีด่านชุมชนอยู่66ด่านนะครับซึ่ง เราได้มีมาตรการเน้นย้ำในทุกด่านว่าในช่วงเวลาที่ถือว่าเป็น เกิดอุบัติเหตุสูงสุดในห่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาแล้วก็ในช่วงประมาณ 23 นาฬิกาเนี่ยเราก็จะมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์สำหรับยานพาหนะที่ผ่านในด่านหลักเพื่อเป็นการป้องปรามสำหรับคนที่ดื่มแล้วขับนะครับเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุแล้วก็ save ชีวิตนะครับพี่น้องประชาชนซึ่งเราคาดว่าไฮไลท์ของการตรวจอย่างเข้มข้นในช่วงที่รัฐบาลกำหนดไว้ 11 ถึง 17 เนี่ยเราคาดการณ์ว่าพี่น้องประชาชนอาจจะใช้ยานพาหนะหรือมีการดื่มเครื่องดื่มที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุในช่วง 13-14 ตรงนี้เราก็กำชับ ทั้งเรื่องของการตั้งด่านทั้งในเรื่องของการตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับอันนี้เป็นแผนที่ด่านทุกด่านได้กำหนดขึ้นแล้วก็มีการบูรณาการด่านชุมชนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเรามีการบูรณาการกำลังทั้งทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองในการที่จะ อำนวยความสะดวกด้วยแล้วก็กวดขันในเรื่องของการเดินทางของพี่น้องประชาชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพครับ
ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาจังหวัดตรังไม่มีผู้เสียชีวิต ได้ถอดบทเรียนมาปฏิบัติในสงกรานต์ไหมครับ
ในปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดตรังถือว่าเราไม่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเลยซึ่ง เกิดจากที่เรามีการประชุมซักซ้อมเตรียมการนะครับสั่งการลงไปที่อำเภอนะครับให้มีการประชุมร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะไปสำรวจถนนหรือจุดที่เห็นว่ามีความเสี่ยงสูงสุดในการที่จะแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มป้ายสัญลักษณ์ในการเตือนในการเพิ่มไฟฟ้าในการเรื่องของการกำหนดเครื่องหมายในการที่จะติดป้ายรณรงค์อันนี้เราแก้ไขปัญหาที่เป็นจุดอ่อนของเราซึ่งก็ได้ผลครับในปีนี้เนี่ย เราก็สั่งการเพิ่มไปยังอำเภอทุกอำเภอนะครับรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เพิ่มป้ายเตือนในจุดที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับเช่นง่วงไม่ขับโค้งข้างหน้าอันตรายอันนี้จะเป็นป้ายเพิ่มเติมเพื่อเตือนสติสำหรับผู้ขับขี่เพื่อให้เกิดเพิ่มความระมัดระวังสำหรับจุดที่คิดว่ามีความเสี่ยงสูงซึ่งก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดอุบัติเหตุแล้วก็ที่สำคัญครับ ปีนี้เนี่ยเราเพิ่มกิจกรรมเชิงรุกในการที่จะ จัดกิจกรรมให้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับมาเปิดเต็นท์นะครับมาเปิดการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการตรวจเช็คสภาพรถ ก่อนที่จะใช้รถในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในการที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี ในการที่เปลี่ยนหลอดไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟท้ายของรถจักรยานยนต์นะครับตรวจสภาพรถยนต์นะครับซึ่งเราได้ขอความร่วมมือจากภาคเอกชนนะครับมาให้ความร่วมมือในเรื่องของการตรวจสภาพรถยนต์ก่อนใช้เพื่อจะให้ ยานพาหนะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการที่จะพี่น้องประชาชนได้ขับขี่ออกมายังท้องถนนนะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือแล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการครับ